โอ้โห เป็นไง เห็นแค่ห้องเครื่องแล้ว โอ้โหไหม
โอ้โห ขวัญใจดัดตูดแน่ๆ
นะฮะรถแรงครับจอดอยู่อูแต่วันนี้เราไปกู้กลับมา
จ้ะ เออ
เอามาขายครับนะบอกเลยคันนี้แต่งเต็มมาก
เต็มคาราเบล
ควันนี่แบบว่ายังกับเผาป่าไว้เลยดำปื๊ดเลย
อืม ใช่แล้ว
นะฮะเกียร์แต่ง
จ้ะ
นะครับห้องเครื่องโล่ง
อือฮึ
คาร์บอนนี่ให้ดูคาร์บอนเลยไปดู
คาร์บอนทั้งฝากระโปรง
โอ้โหเป็นไง
ประตู แล้วก็ไหนจะฝาท้ายอีก
นะรอบคันรอบคันครับเอาแค่นี้รอบคันบอนะไม้400,000นะลูกค้า
เออ
<laughs> บอกก่อนนะ
ขอรับได้นะ
ไม้400,000วิ่งไปไหนวะ400,000เนี่ยนะ
อันนี้คือรักคาร์บอนมากๆเลยเนี่ย
โอ้โหนี่ดูเบาะเคอร์กี้ครับใส่แล้วนั่งโคตรยากเลยแต่ก็สวยนะ
ขับไปก็ชะโงกนิดนึง
จ้ะ
ชุดแต่งเต็มๆนะจ๊ะข้างใน
โอ้โห มาครับอ้าวราคาคันนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับผม
485,000 บาท
นะคันนี้รถปีอะไร
รถปี 2015 นะคะ เป็น 2.5 Z 4 ประตู
ตัวท็อปเลยครับผมผ่อนอยู่
ใช่แล้ว
8,300 นะครับได้โปรอีก
ใช่แล้ว ครับผม
20,000 จองแค่บัตรใบเดียว
ใช่แล้ว
ไม่เอาเงินจอง
ไม่เอาเงินจอง
ต่างจังหวัดต้องมา
ไม่ต้องมา
บริการทำสัญญาให้ถึง
ที่
ส่งรถให้ฟรีถึง
บ้าน
จัดให้รับรถจวด
แน่นอน โอ้โห